กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิคกี้เสกรถสวยกับรายการนะครับมุมมองหลังพวงมาลัยวันนี้เป็น รถ Mercedes-Benz นะฮะแต่ตัวนี้เป็นตัว S-Class นะครับปีใหม่ล่าสุดนะครับปี 2022 ณ เวลานี้นะครับผมชอบในส่วนของพวงมาลัยปีนี้มากๆซึ่งออกมาสวยงามนะครับคล้ายๆเครื่องบินเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอ command สวยงามจริงส่วนตรงกลางนี้นะครับ เป็นมัลติมีเดียจอค่อนข้างใหญ่ใหญ่กว่า iPad Pro อีกนะฮะแล้วก็วัสดุค่อนข้างเรียบหรูนะครับไฟ Ambient Light หลายสีเลยทีเดียวคันนี้เกียร์ไม่เห็นแล้วนะฮะแน่นอนครับปีใหม่ๆเกียร์จะมาอยู่แค่บริเวณตรงนี้นะครับก้านมือที่ปกติรถญี่ปุ่นจะเป็นไฟเลี้ยวนะแต่ว่าอันนี้เป็นเกียร์นะครับส่วนไฟเลี้ยวของรถยุโรปจะอยู่ฝั่งนี้นะครับรวมถึง ตัวปัดน้ำฝนด้วยนะครับอันนี้คือมุมมองหลังพวงมาลัยนะเวลาเราขับขี่รถนะครับสิ่งที่จะบอกว่า คลิปนี้เด่นที่สุดก็คือเรื่องของเสียงนะครับไม่ได้เสียงดังครับเดี๋ยวผมจะเงียบให้ท่านได้ฟังครับว่ามันเงียบขนาดไหน เห็นไหมครับผมขับรถอยู่นะครับแต่ว่าในรถเนี่ย S-Class นี่เงียบมากๆครับ นี่ครับคือรถระดับผู้บริหารครับนี่ครับที่นั่งอยู่ข้างหลังใหญ่โตมากๆครับ สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับก็ไปจองกันที่โชว์รูมนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่แบ่งปันความสุขนะครับให้กับทุกๆท่านได้มา ชมกันนะครับกับ รถ Mercedes-Benz S-Class คันนี้วันนี้มิคกี้สวัสดีครับ